เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยสามารถส่งของขวัญกลับมาให้เราได้ ของข้างในนั้นมันจะเป็นอะไรกันนะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ กับเรื่องราวที่ชื่อว่าของขวัญจากอนาคต เอาลองจินตนาการตามกันดูเล่นๆนะครับ ถ้าสมมติว่าอนาคตสามารถส่งของขวัญย้อนกลับมาให้เราในวันนี้ได้จริง ๆ คิดว่าข้างในกล่องใบนั้นน่ะ มันจะเป็นอะไรกัน เรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะครับมันเริ่มต้นที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งกับของขวัญชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลย แต่ของชิ้นนี้แหละครับ ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เด็กคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าพายครับ คือพายเนี่ยเป็นเด็กที่ขยันมากนะ เตรียมตัวทำการบ้านอะไรต่างๆ ดีตลอด แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลยครับ แล้วในวันหนึ่งที่ฝนตกพรำๆตอนที่กำลังเดินกลับบ้าน เขาก็ไปเจอเข้ากับกล่องเหล็กใบเล็ก ๆ กล่องหนึ่งตกอยู่ข้างทาง แล้วพอพลิกดูที่ฝากล่อง โอ้โห มันมีข้อความสลักเอาไว้ครับว่า ของขวัญจากอนาคต เฮ้ย แค่เห็นคำนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ ด้วยความสงสัยปนตื่นเต้นนะพายก็เลยค่อยๆ เปิดกล่องดู แล้วสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือ นาฬิกาข้อมือเรือนหนึ่งครับ หน้าปัดของมันเนี่ยเรืองแสงเป็นสีฟ้าสวยเลย แล้วก็มีโน้ตใบเล็ก ๆ อีกใบหนึ่งแนบมาด้วย ในโน้ตใบจิ๋วใบนี้นะครับ มันมีข้อความเขียนไว้สั้นๆ แต่ลึกลับมากเลยนะ เขียนว่าเมื่อถึงเวลาที่เธอกลัว ให้กดปุ่มนี้ ตอนนั้นพายก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับว่ามันหมายความว่าอะไร แต่เขาก็เก็บนาฬิกาเรือนนั้นไว้กับตัว แล้วก็ดูเหมือนว่า เวลาที่เขากลัวที่ว่าเนี่ยมันมาถึงเร็วกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ เพราะมันคือวันแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนนั่นเอง คือภาพบนเวทีตอนนั้นนะครับ ในหัวของพายนะรู้คำตอบทุกอย่างเลย เพราะเตรียมตัวมาดีมาก แต่ร่างกายมันไม่ขยับตามนะสิครับ ความกลัวมันทำให้ตัวแข็งทื่อไปหมด ปากก็พูดอะไรไม่ออกเลย แม้แต่คำเดียวมันเป็นความรู้สึกที่ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอนะ ไอ้โมเมนต์ที่ความรู้ทั้งหมดที่เรามีเนี่ย มันถูกความประหม่าความตื่นเต้นกลบไปซะหมดเลย ในวินาทีที่แบบกำลังจะยอมแพ้อยู่แล้วเชียว พายก็นึกถึงนาฬิกาในกระเป๋าขึ้นมาได้ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดเลย เสียงกระซิบที่กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างกำลังจะดังขึ้นมาแล้ว พายตัดสินใจแล้วครับ กดปุ่มบนนาฬิกา แล้วทันใดนั้นเอง มันก็มีเสียงที่นุ่มนวลแล้วก็อบอุ่นมากๆ ดังขึ้นในใจของเขาว่า พาย อย่ากลัวเลยนะ เราคือเธอจากอนาคต เธอทำได้จำไว้นะ ทุกครั้งที่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า เธอกำลังเปลี่ยนอนาคตของตัวเองอยู่ โห เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ เสียงนั้นนะครับ มันเหมือนเป็นสวิตช์เลยนะ ที่ไปปลดล็อกความกลัวของพายออกหมดเลย จู่ๆพลังงาน ความกล้าหาญที่มันซ่อนอยู่ลึกๆข้างในตัวเนี่ย มันก็พุ่งพรวดขึ้นมา ซึ่งมันนำไปสู่ชัยชนะที่ไม่ใช่แค่ว่ามาจากความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มาจากความเชื่อมั่นในตัวเองล้วนๆเลย แล้วผลลัพธ์ที่ตามมานี่มันน่าทึ่งมากครับ จากเด็กที่ตัวสั่น พายค่อยๆ ยิ้มออกมา สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็เริ่มตอบคำถามทุกข้ออย่างมั่นใจสุดๆ เลย แล้วเป็นไงรู้ไหมครับ สุดท้ายเขาก็ชนะการแข่งขันครั้งนั้นไปได้ครับ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ ทุกคนในโรงเรียนเลย แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เวลาผ่านไปหลายปีของขวัญล้ำค่าชิ้นนั้นน่ะ มันถูกส่งต่ออีกครั้ง แต่คราวนี้มาในรูปแบบใหม่ จากเด็กชายขี้กลัวในวันนั้น หลายปีต่อมา พายเติบโตขึ้นมาเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งแล้วก็ประสบความสำเร็จมากครับ แต่เขาไม่เคยลืมเสียงกระซิบที่เปลี่ยนชีวิตเขาในวันนั้นเลยนะ และในที่สุด ด้วยมือของเขาเองนี่แหละ เขาก็ได้สร้างนาฬิกาของขวัญจากอนาคตเรือนแรกขึ้นมาจริง ๆ ภารกิจใหม่ของพายก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ นั่นก็คือการมอบนาฬิกาเหล่านี้ให้กับเด็กๆ ที่กำลังรู้สึกท้อแท้ หรือว่ากำลังหมดหวัง ก็คือเหมือนกับตัวเขาเองในวันนั้นนั่นแหละ เพื่อที่จะส่งต่อความกล้าหาญแล้วก็ย้ำเตือนว่าจริง ๆ แล้วทุกคนมีพลังที่ซ่อนอยู่ข้างในนะ พอมาถึงตรงนี้เราอาจจะต้องย้อนกลับมาถามคำถามสำคัญกันอีกทีนะครับว่า ตกลงแล้วของขวัญที่แท้จริงในเรื่องนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คำตอบก็คือ ของขวัญที่แท้จริง มันอาจจะไม่ใช่นาฬิกา หรือเทคโนโลยีวิเศษอะไรจากไหนเลยนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือความเชื่อมั่นในตัวเอง คือความเชื่อมั่นที่เรานี่แหละ เป็นคนสร้างและมอบให้กับตัวเราเองในวันนี้ เพราะว่าหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมด มันก็คือประโยคนี้แหละครับ บางครั้งของขวัญที่ดีที่สุดจากอนาคต ก็คือความเชื่อมั่นในตัวเราเองที่เรามอบให้ในวันนี้ ซึ่งถ้าคิดดูดีๆนะครับ เสียงกระซิบที่พายได้ยินน่ะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่เสียงจากอนาคตเลยก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นเสียงจากส่วนที่ลึกที่สุดในใจของเขาเอง ที่มันแค่รอวันที่จะถูกรับฟังอยู่แค่นั้นเอง และคำถามสุดท้ายก็ต้องย้อนกลับมาที่เราทุกคนแล้วล่ะครับว่า และในวันนี้เราจะมอบของขวัญชิ้นไหนให้กับอนาคตของตัวเราเองกันดี